พระปราณีเหมือนลูกในอุทธรด้วยเดชะพระเวทพิเศษประสิทธิ์ เผอิญคิดรักใคร่พระไทยอ่อน ตรัสถามอย่างความราษฎร ข้าเอ้ยดูก่อนแม่วันทอง นี่ ข้าจำได้นะ ว่าตอนที่ออกมาจากป่าเนี่ยข้านั้นเคยตัดสินให้เองไปอยู่กับไอ้แผนแล้วนี่นะ และเองไปอยู่ไหนมาเล่า ทำไมไม่อยู่กับไอ้แผน และไปอยู่กับไอ้ช้างใหม่ เดิมมึงรักไอ้แผนแล่นตามไปคันยกให้ไปเต้นกับเล่นตัว อยู่กับไอ้ช้างไม่อยู่ได้ ก็รังเกียจเกรงใจด้วยชังหัว ดูยักษ์ใหม่ย้ายเก่าเป้าเปลี่ยนตัว นี่ตกว่าชั่วแล้วมึงไม่ใหญ่ดี
ขอเดชะละอองธุลีพระบาท องค์หริรักษ์ราชรังสรรค์ เมื่อกระหม่อมฉันมาแต่อารัน ครั้งนั้นโปรดประทานขุนแผนไป ครั้นอยู่มาขุนแผนต้องจำจอง กระหม่อมฉันมีท้องขึ้นเติบใหญ่ อยู่ที่เคหาหน้าวัดสะไกล ขุนช้างไปบอกว่าพระองค์การมีรับสั่งโปรดปรานประทานให้ กระหม่อมฉันไม่ไปก็หักหาญยื้อยุดฉุดคร่าทำสามาน เพื่อนบ้านจะช่วยก็สุดคิด ด้วยขุนช้างอ้างว่ารับสั่งให้ ใครจะขัดขืนไว้ก็กลัวผิด จนใจจะมิไปก็สุดฤทธิ์ ชีวิตอยู่ใต้พระบาทา
ไอ้ช้าง
พระเจ้าค่ะ
มึงเอาชื่อกูไปแล้ว
ไม่ได้ตั้งใจเลยพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวกันนะมึง อีมาทอง อะไรกันวะ นี่มึงโดนไอ้ช้างชวนไปอยู่บ้านมันอย่างนั้นหรือ18 ปี มึงแน่ใจนะ มึงโดนฉุดยังไงวะ18 ปีเนี่ย นี่มึงออกมาได้ยังไงฮะ หนีมาเหรอ หรือว่าใครไปรับ
กระบือไววรนาถไปรับหม่อมฉันมา ไม่ได้คิดย้อนยอกนอกใจ ขุนแผนหม่อมฉันไม่ได้ประเวณีด้วย
ไอ้ไว้ นี่มึงไปรับตัวแม่มึงมาอย่างนั้นหรือ
ไม่จริงพระเจ้าค่ะไอ้เนี่ยมันไปลักพาตัวแม่มันมา
ไม่จริง ข้าไปรับตัวแม่มาต่างหาก
มึงไปรับแม่มึงตอนไหน
สองยามพระเจ้าค่ะ
ไอ้ไว้ มึงรับแม่มึงตอนสองยามเหรอ มึงไม่เห็นว่าบ้านมึงมีขื่อมีแปหรือไงไว้ มึงคิดว่ามึงจะทำอะไรเยี่ยงโจรมึงทำได้งั้นเหรอ แล้วพวกมึงทุกคนนี่แหละ หาเรื่องกันจริงๆ อะไรกันนักหนาวะ อีวันทองกูให้ไอ้แผนไปไอ้ช้างมาไอ้ใจทำสู่ลูก ฉุดมันขึ้นช้างอ้างถึงกูตะคอกขู่อีวันทองให้ตกใจ ชอบตบให้สลบลงกับที่เคียตีเกยยังไม่นับได้มาเผาเฮายัดปากให้สาใจ ไอ้ไว้ก็โทษถึงจะกัน มันเห็นว่าอีวันทองเป็นแม่ตัวไม่เกรงกลัวโอ้เวทำโมหัน ไม่รับใจไม่ไปในกลางวัน ขุนแผนพ่อนั้นก็เป็นใจ มันเหมือนวัวเคยขาม้าเคยขี่ถึงบอกกูว่าดีหาเชื่อไหม ไอ้ช้างมันก็ฟ้องเป็นสองใน ว่าไอ้ไว้รักแม่ให้บิดา เป็นราคีข้อผิดมีติดตัวให้หมองมัวมนทินอยู่หนักหนาถ้าไอ้ไว้อยากจะไข้ได้แม่มาเชิญพ่อฟ้องหาเราเป็นไร ไอ้การศาลลงก็มีอยู่ หรือว่ากูตัดสินให้ไม่ได้ ชอบทวนด้วยลวดให้ปวดไป ปรับไหมให้เท้าชายชู มันเกิดเหตุทั้งนี้ก็เพราะหญิง จึงหึงหวงช่วงชิงยุกยิ่งอยู่ฉันจะตัดรากใหญ่ให้หลุดภูให้ลูกดอกดมอยู่แต่กิ่งเดียว อีวันทองตัวมันเหมือนรากแก้ว ถ้าตัดโคนขาดแล้วก็ใบเหี่ยวใครจะควรสู่สมอยู่กลมเกลียวให้เด็ดเดี่ยวรู้กันแต่วันนี้ อีวันทอง ตกลงมึงจะยังไง ฮะ มึงจะมามีสองผัวอยู่แบบนี้ไม่ได้ จะยังไงว่ามานี่ ถ้ารักใหม่ก็ไปอยู่กับไอ้ช้าง ถ้ารักเก่าเข้าข้างไอ้ขุนแผน อย่าเวียงวนไปคนมันหนึ่งแคลนถ้าแม้มึงรักไหนว่ามา
นางวันทองรับราชโองการ ให้บันดาลบังจิตหาคิดไม่ อกุศลดลมัวให้ชั่วใจ ด้วยสิ้นในอายุที่เกิดมา คิดคะนึงตะลึงตะลานกก ดังตัวตกพระสุเมรุภูผา ให้อุทัศอัดอั้นตันอุรา เกรงผิดภายหน้าก็สุดคิด จะว่ารักขุนช้างกะไรได้ ที่จริงใจ มิได้รักแต่สนิท รักพ่อลูกห่วงดังดวงชีวิต แม้ทูลผิดจะพิโรธไม่โปรดปราน อย่าเลยจะทูลเป็นกลางไว้ ตามพระทัยเท้าจะแยกให้แตกฉาน คิดแล้วเท่านั้นมิทันนาน นางก้มกรานแล้วก็ทูลไปฉับพลัน
ว่ายังไงอีวันทองมึงอย่าได้มาพีนี้พีไหน เร็วใจยังไงก็ว่ามา
โอ้ยรัก ความรัก ขุนแผน ขอแสนรัก ช่วยรวบยากมานัก ไม่เดียดว่าฉัน ผู้ลำบากบุกป่า มาด้วย กัน สารพันอดออมถนอมใจ ขุนช้างแต่อยู่ด้วยกันมา ทำหนักหนา ได้ว่าไม่เคือง ไม่ เงินทองกองไว้ ไม่ให้ใคร อาไทยใช้สอย เหมือนของ ตัว จะหมื่นไว้ เล่าก็เลือดที่ในอก ก็ทิพยกรักเข้า กันกับ ผัว
ว่าไง อีวันทองนี่มึงจะยังไง มึงจะได้พี่นี้พี่ใดมึงจะอยู่กับใครมึงว่ามา อีวันทอง
ขอเดชะ ขุนแผนเป็นผู้ชายคนเดียวที่หม่อมฉันรัก เราเคยร่วมทุกข์ยากกันมาที่กลางป่า หม่อมฉันรักแน่แน่ว แต่ขุนแผนแต่เพียงผู้เดียวเพคะ
ถ้าอย่างนั้น มึงก็กลับไปอยู่กับไอ้แผน
ขอเดชะ ขุนช้างดีกับหม่อมฉันมาโดยตลอด ให้แก้วแหวนเงินทอง ให้ค่าทำใช้สอย หลังจากที่หม่อมฉันไปอยู่กับขุนช้าง หม่อมฉันมีความสุขดีเพคะ
ไอ้ช้าง
พระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมึงก็เอาเมียมึงกลับบ้านไป
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะ เจ้าหมื่นไวยวรนาถเป็นลูกหม่อมฉัน เป็นลูกที่เกิดจากคนที่หม่อมฉันรัก หม่อมฉันต้องพลัดพรากจากลูก ตั้งแต่ยังเยาว์วัย หม่อมฉันก็อยากกลับไปอยู่กับลูกเพคะ
อีวันทอง มึงจะเอายังไงกันแน่ ตกลงนี่มึงจะอยู่กับไอ้แผนหรือจะอยู่กับไอ้ช้างมึงจะอยู่กับไอ้ไว้ กูก็จะให้อยู่ แต่มึงอย่าโลภมากอีวันทองมึงเลือกเอาสักคนหนึ่งสิว่ามึงจะอยู่กับใคร
ขอเดชะ แต่ละคนมีดีเป็นของตัวเองเพคะ
อีวันทอง กูนี่ไม่ได้อยากจะรู้เลยว่าพวกมันดีๆอะไร กูอยากจะรู้ว่ามึงเนี่ยจะอยู่กับใครบอกมาเลยเร็ว
ขุนแผนหม่อมฉันเคยร่วมทุกข์ยากที่กลางป่า ส่วนขุนช้างก็ให้ชีวิตที่สุขสบายกับหม่อมฉัน
อีวันทอง มึงรู้ไหมว่ากูนั้นยังมีงานราชการอีกเยอะแยะมากมาย มึงจะยังไง กูให้โอกาสมึงเลือกแล้วก็จงเลือกซะ เลือกได้แล้วอีวันทอง
เพคะ แต่ละคนมีดีเป็นของตัวเองนะเพคะ
อีวันทอง มึงจำคำกูไว้นะ มึงเลือกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น กูให้เลือกก็เลือกซะเลือกมาเถอะ
ขอเดชะ เลือกไม่ได้เพคะ
อีวันทอง ใจมึงนี่มันอะไรกันวะ นี่มึงเข้านั่นออกนี่ ยิ่งกว่าท้องทะเลที่น้ำลึก เอาจอกแหนไปตะบองมาถาถมนี่ไม่รู้สึกนี่เอาอิฐผามาถาถมนี่ก็จมหายหมด
แม่ กลับบ้านเราเถอะแม่วันทอง
ลูกมึงก็งามน้ำมึงก็พอใจมึงไม่ซื่อไม่เทียบค่าแม้แต่เส้นผมกูจะบอกให้นะสัตว์เนี่ยมันยังสมสู่ตามฤดูกาลเลยนะอีวันทอง
แม่ไปอยู่กับลูกเถอะนะ เลือกสักคนเลยแม่วันทอง
อีวันทอง กูให้มึงเลือกแล้วนะ เลือกได้แล้ว เลือกได้อีวันทอง
เลือกไม่ได้เพคะ
อีหญิงสองใจ มึงนี่ถอยยิ่งกว่าถอยอีท้ายเมือง จะเอาเรื่องไม่ได้สักสิ่งสรร ละโมบมากตัณหาตาเป็นมัน สักร้อยพันนี้มึงไม่ถึงใจ
ขอเดชะพระองค์
ว่าหญิงชั่วว่ายังข่าวและคนเดียว หาตามตอมกันเกลียวมันมึงไม่ ดักแผ่นดินกูจะอยู่ใหญ่ ไอ้ไว้ มึงอย่านับว่ามารดา
ขอเดชะพระองค์
กูเลี้ยงมึงถึงให้เป็นหัวหมื่น คนอื่นรู้ว่าแม่จะขายหน้า ไอ้ขุนช้างขุนแผนทั้งสอง
ขอเดชะพระองค์
กูจะหาเมียให้อย่าหาอะไร กินกันอะไรกินนี่ อีแพ้สยา มันไม่ได้ใช้เช่นพิสมัย พี่ลูกรวยสวยสมมีถมไปมึงตัดใจนะเถิดอีคนนี้ ยอมมาแล้ว เอาตัวอีวันทองสองใจนี่ไปประหาร แล้วเอาไปตองลองโลหิตมันให้หมากิน อย่าให้ใครตกลงบนแผ่นดินกู เอาอีวันทองสองใจไปประหาร
พระองค์ พระองค์
ไอ้ช้างของมึง
มึง
มึงนั่นแหละ
มึง
มึงไอ้ช้าง
พระวายาลูก พระไวย แม่จะลา พ่อคายแล้ว จากจมจากดวงแก้วไปสูญสิ้น พอบ่ายก็จะตาย ลงถมดิน ทินหน้ามา แม่จะขอชม เกิดมาไม่เหมือนกับเขาอื่น มิได้ชื่นเชยชิดสนิทสนม แต่ลอยลอยลอยเลี้ยวไปตามลม ต้องตอบลงความแม่ แบบเจ็บที ให้แต่เฝ้านึกถึงคะนึงหา นึกว่าแม่จะไม่ได้เห็นที เจ้าก็ไม่ สูญหายวายชีวี กลับมาได้เขาผี ของมารดา
โอ้เจ้าพระคุณ ของลูกเอ๋ย แม่เคยเลี้ยงลูกแล้วสั่งสอน ผูกเปล ช้าง ให้ลูกนอน ป้อนข้าวอาบน้ำให้กินนม
โอ้อยู่ หลักหลัก มาพลัดกัน โอ้แม่วันทองต้องตายเพราะไอ้คุณ เนื้อหนังเจ้าจะพัง ลงเป็นจุน ก็ไอ้ตุ่นโง่เง่า เข้ากราบทูล ทางเสียใจลูกมันทอง
อ๋อ ไม่เป็นไรจ้ะมันมีความร้ายของใครนะลูกนะ นะ ให้ เอาไว้ฟังแม่นะลูกนะ อย่าเลือดร้อนอีกนะลูกนะ แม่ ต้องไปลานประหารแล้วลูก
แม่วันทอง
คิดถึง จึงไปรับแม่กลับมา หมายว่าจะยกย่องให้ผ่องใส มิรู้ว่าพาแม่มาบรรลัย ดังลูกข้าแม่ให้ มรณา นี่คือรักสามเศร้า ที่จบลง ด้วยความทุกข์ แม้จะหมื่นไว จะไปขอชีวิตแม่ได้ แต่ก็ถึงคราว ที่ สองใจ ต้องจบ
จะหมื่นวัยวรนาถไปร้องขอชีวิตนางวันทองกับสมเด็จพระพันวษา
โอ้ยอะไรกันอีกวะ กูตัดสิน ไปแล้ว
ขอเดชะพระคุณท่วมหัว ชุบเลี้ยงกระหม่อมจนเป็นหัวหมื่น พระองค์พิรุณแม่นั้นถูกต้อง เพราะแม่เมามัวไม่ยอมเลือก แต่แม่อุ้มท้องกระหม่อม ด้วยความทุกข์ยาก พระคุณมหาศาล เกิดมายังไม่เคยทดแทน เคี่ยนตีแม่เถิด อย่าประหารแม่เลย แล้วคนทั้งแผ่นดินจะยกย่อง พระองค์
ไอ้ไว้ ที่กูเห็นว่ามึงมีความดีความชอบให้กับบ้านเมืองนะ กูจะยกโทษตายของแม่มึงสักครั้งให้เป็นรางวัลแด่มึงหากผิดจากมึงแล้วกูจะไม่ให้ดอกมึงจงรีบไปบอกว่ากูยกเลิกการประหารอีวันทอง
เร็วพวกเราห้ามการประหารให้ได้ เพชฌฆาตตกใจเห็นแขกกันมากมาย คิดว่าตนจะผิด แต่คิดเกรงกลัวที่พวกทหารช้า จึงรีบฆ่านางวันทอง
เพชฌฆาตดาบยาวก้าวย่างมา ขุนแผนโทกขาคมเลียวไว้ สุดกล้าคว้ากันอยู่ดันดึง ฟันตึงถูกขุนแผนท้าเข้าไม่ ดาบอยู่บูพับยับเยินไป เข้ากลุ่มรุมฉุดได้ขุนแผนมา ขุนแผนพึ่งพันกัดฟันเกลียว บิดตัวเป็นเกลียววางกูวาเพชฌฆาตแกว่งดาบวาบวาบมา ย่างเท้าก้าวหน้า แล้วฟันลง
พอพระไวถึง พ้นโจรมาลง ลงเข้ากอดตีนแม่ แน่นิ่งไป
ขุนแผนก็ล้ม ลง ทั้งยืน ขึ้นจะไม่คง คืนชีวิตได้
ขุนช้างล้มนิ่ง กลิ้ง อยู่ไกล บ่าวไพร่ใหญ่น้อยก็วุ่นวาย
นี่คือรักสามเศร้า ที่จบลง ด้วยความทุกข์ แม้จะหมื่นไว จะไปขอชีวิตแม่ได้ แต่ก็ถึงคราว หญิงสองใจ ต้องจบลง ด้วยความรัก
ขอบคุณมากครับ